สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โฉมหน้าดาราสาวคนเดียว ที่โผล่เมนต์วิกกี้หลังประกาศตั้งท้องลูกเวียร์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับวิกกี้ที่ได้ฤกษ์ประกาศตั้งท้องในวันแม่แห่งชาติ โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า Happy Mother's Day วันแม่ปีนี้สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิตของลูกที่มีแม่ที่ลูกรักทั้งสองท่าน คือคุณแม่ที่ให้กำเนิดลูก และเป็นพระของลูก รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ลูกนั้นจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้น้ำตาก็จะไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้กับคุณแม่ทุกคน รวมถึงลูกๆ ของคุณพ่อคุณแม่ ให้มีความสุขและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และความกตัญญูนะคะ กอดกอด ครอบครัวคณารส และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องโฉมหน้าดาราสาวเพียงคนเดียว ที่โผล่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีกลาง ไอ จี ของวิกกี้ หลังประกาศตั้งท้องลูกเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งเธอคนนั้นก็คือฝ้ายนิชานันท์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันว่า มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ รอพาเบบีมาเล่นด้วยกัน ยินดีด้วยนะ ขณะที่วิกกี้ก็ตอบกลับว่า ขอบคุณมากค่ะ พี่ฝ้ายคนสวย ไว้พาเบบีมาเล่นกันนะคะ ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ